เป็นไงล่ะ คิดว่าจะรอดเหรอมึงอ่ะ กูปวดท้อง อ้าวสะบัดหางหนึ่งสองสาม เฮ้ยไอพีทเอารางวัลให้มันดิ
คุณหนูพอเถอะครับไอ้พอดมันไม่ได้ตั้งใจ
หุบปาก หรือมึงทำแทนมันให้ไอพีท ไปเดี๋ยวนี้ เอาแล้ว เฮ้ยกูนึกออกละกูตั้งชื่อให้มันว่าอลิซาเบธที่สองเว้ย ไหนอลิซาเบธที่สองกินอาหารหน่อยสิจ้า เอาตรงตรง
เฮ้ย ทำอะไรกันวะ
ก็มันฆ่าอลิซาเบธกับเซบาสเตียนกูอะไม่เยี่ยวเสร็จมันก็ดีเท่าไหร่แล้วโถ่เอ้ยไอเด็กใหม่
พอได้ละ เดี๋ยวกูซื้อให้ใหม่ กูว่าปลาตัวนี้มันไม่น่าเลี้ยงหรอก
ก็จริงอลิซาเบธกูอะน่ารักกว่ามึงตั้งเยอะ งั้นมึงอะก็มาเอามันคืนไปเลย ลีก แล้วอย่าลืมล่ะ ซื้อใหม่ให้กูด้วย ไปพวกมึง ว่ายต่อไปเลยมึงอ่ะ ไปเว้ย ดูซีรีส์ดีกว่า
เฮ้ยพอด กูว่าชุดเนี้ย ก็เหมาะกับมึงดีนะเว้ย เฮ้ยว่ายหน่อยเว้ย เฮ้ย แม่ปลาน้อย
หางมึงสวยดีนี่หว่าพอส
ใจนะเว้ย
ใครช่วยมึง เย็นนี้มึงต้องไปออกงานกับกู กูแค่กลัวมึงป่วยตายซะก่อน ไปบิ๊ก